วิถีชีวิตของคนชนบทที่พึ่งพาอาศัยกันนะคะยังคงมีให้เห็นในชุมชนแห่งนี้ค่ะซึ่งนี่ก็เชื่อมโยงไปสู่การจัดให้มีพื้นที่สาธารณะในชุมชนให้คนในพื้นที่มาใช้ประโยชน์ร่วมกันด้วยล่ะค่ะ ตัวหอมจังเลย น่ากิน
หอม อันนี้ก็หอม
คุณผู้ชมคะถึงแล้วค่ะตรงนี้เป็นพื้นที่นาแปลงรวมนะคะ คนในชุมชนเขาก็มาทำนากันที่นี่แล้วก็
เนี่ยทำไปหมดนั่น
เวลามาลงแรงก็คือมาช่วยกันนะคะ
ครับ
มีทั้งหมดกี่ไร่คะในชุมชนนี้
50 ไร่
50 ไร่ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เอาพื้นที่ออกมาแล้วก็มา จัดเป็น หนึ่งนับหนึ่งตั้งจะเอาแต่เบอร์หนึ่งมาจากติดหมู่บ้านก็ได้เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5ต้องมี5กลุ่มนี่ก็ จับฉลากกันเลยครับแล้วก็แบ่งโซนกันใครได้เบอร์ไหนก็จะอยู่ตรงนั้นตรงนั้น
วันนี้ปลูเย็นพามาดูข้าวโพดใช่ไหมคะ
ครับ
ลุงสมพรปลูก พื้นที่ตรงนี้คือเท่าไหร่คะ ของเราอะค่ะที่เป็นของลุงสมพรเอง
ไม่ใช่พื้นที่นี่มันพื้นที่ไอ้
พื้นที่ส่วนรวม
แปลงนารวมแต่ว่าที่เรามาลงเนี่ยค่ะ
แปลงนารวม โอ้ลงนี่อยู่ประมาณ2
ลงนี่ปลูกใครปลูกมัน
ปลูกใครปลูกมันอยู่ประมาณนี้สองตรงที่ตรงนี้ก็ปลูกไร่หนึ่งนี่แหละแต่ว่า
ครับ
อ๋อ
มันต้นข้าวโพดอยู่ประมาณ2งาน
ค่ะ
พอดี
โพดแตง
เขาจะจัดงานเบญจมาศก็เลยเอาเกตออกก่อนให้ละก่อน
วันนี้เราแบ่งกันยังไงอะคะ
ไม่แบ่งหรอกอันนี้ไถทำ
ใครอยากทำก็
หัวไร่หัวนา
นั่นแหละ
ใครทำเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้น
ครับ
นั่นแหละครับ
คนนี้ก็ทำนาคู่ผมสองคน
ทำนาได้
ที่ไร่
ลองกันรถนั่นอยู่
นี่คือปลอดสารหมดเลยใช่ไหมคะ
ปลอดสารหมด เก็บกินได้เลยอันนี้
คอร์สนั้นสลัดสีม่วง
อ๋อ
พัด
นี่สลัดสีม่วงอันนี้ก็ประกาศแก้ว
ส่วนมากที่ไปอยู่ภัตตาคารเลยพักมัน
ตรงนี้ใช่ไหม
สลัดแก้วนี่สลัดแก้ว
อ๋อนี่คือหมายถึงว่าไอ้ตรงนี้คือที่เราเพิ่งเริ่มปลูกพอมันโตมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม
โตเป็นแบบนี้นี่โตขึ้นแบบนี้
เป็นแบบนี้ อ๋อแล้วทำไมต้องใช้ฟางห่มคลุม
ฟางก็ทำคุ้มรุ่นไงกันรุ่น
อ๋อ
รุ่นด้วยความชุ่มชื่นมันจะ
ความชุ่มชื้น ฟางมันจะดูดน้ำ
ค่ะ การจัดสรรที่ดินในชุมชนไทยสามัคคีไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อให้คนในชุมชนสามารถแก้ปัญหาเรื่องปากท้องได้เท่านั้นนะคะ ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมก็เป็นประเด็นหลักที่ต้องบริหารและจัดการอย่างถูกวิธี เนื่องจากว่าคนในชุมชนต้องพึ่งพาธรรมชาติ และธรรมชาติก็จะดูแลคนในชุมชนค่ะ รวมไปถึงการส่งต่อองค์ความรู้และสร้างจิตสำนึกในการรักษาป่าให้เกิดขึ้นกับเยาวชน กลุ่มคนตัวเล็กๆนี้เองค่ะ ที่จะเติบใหญ่และสานต่องานของชุมชนในภายหน้า น่าเคยเมื่อกี้ที่พี่เปียกบอกว่าต้นนี้มันคือต้นอะไรนะคะต้น
มะแงว
มะแงว
มะเงียวมะเงียว
อะไรฮอลแลนด์คะ
คอแลน
คอแลน
อ๋อคอแลนด์นี่
ฮอลแลนด์
คอแลน
มันฮอลแลนด์คอแลนด์
หรือลิ้นจี่ป่าชื่อ
เป็นจีปลา
ลิ้นจี่ป่า
เยอะ
มันมีผลไหมคะ
มีฮะมี
มีค่ะ
กินได้ไหมคะ
กินได้ค่ะ
ได้ครับ
ผลมีไหมคะตอนนี้
ไม่มีไม่มี
ไม่มีโอ้เปลี่ยนเรื่องคุย <laughs> แล้วที่ตอนเห็นเนี่ยค่ะที่มีเอาผ้าเหลืองมาผูกต้นไม้ไว้นี่คือมันผูกไว้ทำไมอะคะ
อ๋อผูกไว้ เหมือนบ่งบอกกับไอเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นกิจกรรมของกลุ่มพวกเราอะค่ะ
อ๋อ
คือมา ปลูกป่ากันแล้วก็มาบวชป่ากันค่ะ
อ๋อเป็นพิธีบวชป่าอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะ
มันจะเป็น คือทุกปีนะครับจะมีกิจกรรมของทางกลุ่มอนุรักษ์ต้นน้ำมูลอยู่ทีนี้กลุ่มอนุรักษ์ต้นน้ำมูลเนี่ยก็ดูแลเรื่องนี้แหละเรื่องปลาเรื่องต้นน้ำอะไรต่างๆนี่พอสมควรอยู่ทีนี้ก็จะมีเด็กที่เราเสริมเข้ามาเพื่อ หนุนในเรื่องนี้ด้วย
ค่ะ
เรียนรู้ไปพร้อมๆกับสมาชิกในกลุ่ม
ค่ะ
ก็จะเป็นชื่อกลุ่มของเด็กเขากลุ่ม เด็กรักป่าต้นน้ำมูลเหมือนกัน
ค่ะ
ทีนี้ทุกครั้งที่ทางกลุ่มจัดกิจกรรมเนี่ยก็จะได้พลังจากพวกเด็กๆนี่แหละครับ
อื
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปลูกป่าทำกิจกรรมบวชป่าหรือว่าเสริมต้น
ม ค่ะ
ปลูกต้นกฤษณาเนี่ยนะครับ
อ๋อนี่คือ
กฤษณาหรือไม้หอม
กฤษณา
มีปลูก
นะครับ
เสริมไม้หอมครับนี่ไม้กฤษณาหอม
เสริมด้วยใช่ไหมคะ
เราพยายามจะคืนพื้นป่าให้แผ่นดินคือเอาไม้หอมให้
อืม
ตรงบวชเนี่ยเป็นเมื่อก่อนป่าตรงนี้จะโดนผ่านการสัมปทาน
คืนป่า
อื
ทีนี้ต้นไม้ที่ต้น
ม
ไอ้ต้นใหญ่ๆมันจะเหลือน้อย
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราก็พยายามเอ๊ะทำยังไงต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยเราจะ ช่วยกันดูแลวิธีดูแลก็คือต้อง ทำให้คนเกิดศรัทธาก่อนศรัทธาก็คือเรื่อง
อืม สร้างจิตสำนึกใช่ไหมคะอืมปั๊มเคยเดินป่ากับอาจารย์ท่านหนึ่งค่ะชอบไปเที่ยวอาจารย์เขาก็จัดทริปอะค่ะชื่ออาจารย์ยงยุทธจันยารักษ์อาจารย์บอกว่าก่อนจะให้คนรักธรรมชาติเนี่ย
ใช่ฮะใช่ ก็เลย ครับ ครับ ครับ
ต้องให้เขาเข้าใจก่อนวิธีของอาจารย์คือว่าเหมือนกับอาจารย์นั่นแหละค่ะคือพาเด็กเข้าไปเดินป่าแล้วก็ให้เขารู้สึกว่าเอ๊ะต้นอะไรให้เขาอยากรู้แล้วพอเด็กอยากรู้แล้วก็เขารู้จักแล้วเนี่ยเขาก็จะรักมันแล้วก็อยากจะรักษามันเองที่ปั๊มมองว่าวิธีของอาจารย์เนี่ย
ใช่ใช่ ครับ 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 ใช่ครับ ใช่ครับ
คือเป็นวิธีที่เราปลูกฝังกันอย่างยั่งยืนจริงให้เด็กๆเขาเห็นความสำคัญของต้นไม้ของธรรมชาติค่ะ
ใช่ครับ
ตรงนี้คือเอาไว้ทำอะไร
มันก็เป็น ถือว่าเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะ
อะไรขึ้นนะ
ถ้าที่บ้านเราถ้าไปปลูกเนี่ยเขาจะเอาไปแกงใส่
ปลาสลาย
อะไรนะหมูใช่ไหมหมูสามชั้นน่ะ
ครับผม
ใบชะมวง
แล้วสรรพคุณของมันนี่คืออะไรคะ
เดี๋ยวจะให้พ่อหมอของเรามาช่วยคุยครับเอาลุงเปียกมาลองคุยให้น้องฟัง
ยาเป็นยาระบายครับตัวนี้
สรรพคุณของชะมวง
อันนี้ยอดชะมวงครับที่เราเห็นนี่ก็ไปแกงครับไปต้มปลาก็ได้แกงหมูก็ได้
เอาชิมเอาชิมเอาชิมหน่อย
ชิมด้วยเหรอคะ
ได้ฮะชิม
ได้
ทางจังหวัดจันทร์นะครับเขาจะทำหมู
กินเลยเหรอคะ
ได้ได้ฮะ
ขาชะมวงครับนี่แหละขาหมูชะมวงครับ
กินเลยนะ กินนะอะไร
ชิมได้ครับหนูชิมได้เปรี้ยว
อืม
อร่อยดีครับต้มปลาแกงปลาได้หมดครับชะมวง
เหมือนมะม่วงเลย
อืม
ถ้าทานเยอะๆจะเป็นยาระบายครับยาถ่าย
อุ้ย
<laughs> ครับยาระบาย
เราอยู่กลางป่ากันนะคะพี่เปียก
ไม่เป็นไรครับเนี่ยห้องน้ำพี่มีเยอะครับห้องน้ำธรรมชาติมีครับ
2,000 ไร่
เขาบอกว่าที่นี่ค่ะอากาศดีเป็นอันดับ7ของประเทศตัวชี้วัดคืออะไรเด็กๆรู้ไหม
ไลเคนแล้วก็
มอสแล้วก็เฟิร์นค่ะ
มอส เฟิร์นค่ะ
เก่งมาก อาจารย์ครับหนูเพลินกับชะมวงอะไรมากเลยค่ะอาจารย์อร่อยอ่ะ เรื่องน้องๆกิจกรรมที่ผ่านมาเนี่ยทำอะไรบ้าง ของกลุ่มอะค่ะ
ของกลุ่มก็ ทำเทลแล้วก็ปลูกป่าบวชป่าแล้วก็ทำฝายแมวอะค่ะ
ทำฝายแมว
ฝายชะลอน้ำอะค่ะ
เด็กๆเขาผลงานเยอะนะคะ
ครับ
ตั้งแต่ป.4 เนอะเดินมาตั้งหลายปีแล้ว
ทำมากจนจำจนคิดไม่ออก
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เดิน
เพราะพันไม้ด้วยครับ
มีเพาะพันธุ์ไม้ด้วยเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ
พันไม้ด้วย
ป่ามีความสำคัญคือเป็น เหมือนห้องเรียนแล้วก็เป็นโรงพยาบาลคือว่ามันจะมีสมุนไพรในป่าอยู่ใช่ไหมคะเราก็มาศึกษาแล้วก็สามารถแบบถ้าเราเป็นอะไรมาก็อาจเอาสมุนไพรในป่านี้ไปช่วยรักษาตัวเองได้ค่ะ
ก็มีช้างแล้วก็ ตอนนั้นตอนที่อยู่ม.3ก็มาเดินก็เคยเจอนกเงือกอะค่ะ ก็แล้วก็พวกช้างพวกหมีอะไรเงี้ยค่ะก็เคยเห็นอยู่
วันนี้ท่ามกลางสถานการณ์ของที่ดินบริเวณอำเภอวังน้ำเขียวที่มีค่ายิ่งกว่าทองคำและคนต่างถิ่นต่างต้องการมาจับจอง การดูแลที่ดินและรักษาไว้จนลูกหลานจึงเป็นโจทย์สำคัญของชุมชนไทยสามัคคีที่คนทุกคนในชุมชนต้องร่วมกันรักษาพร้อมๆกับการสร้างคุณค่าให้คนสามารถอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ชุมชนที่เราตั้งขึ้นมาใหม่นี่คือว่าเข้มแข็งมาก คือว่าเราได้ช่วยเหลือกันทุกอย่างนะครับ มีอะไรบ้างที่เราจะช่วยเหลือกันได้ เราไม่ต้องพูดง่ายๆเราไม่ต้องรอภาครัฐที่จะมาช่วยเหลือเรา เราช่วยเหลือตัวเองเราก่อน แล้วภาครัฐถึงจะค่อย ตามมาผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะตอนนี้เราช่วยเหลือตัวเองทุกอย่าง
ส่วนใหญ่แล้วต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า คนไทยเนี่ยโดยพื้นล่างเนี่ยชาวบ้านที่ไม่มีระดับการศึกษาเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าใจถึงสิทธิหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็ไม่เข้าใจถึงกระบวนการประชาธิปไตย ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการพัฒนาที่ผ่านมาเราเองเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับการที่ภาครัฐเนี่ยมาจัดการให้ แล้วฝ่ายรัฐฝ่ายการเมืองฝ่ายต่างๆ ก็จะมาหยิบยื่นให้ คือเราอาจจะคิดวิเคราะห์วางแผนไม่เป็น อันนี้เป็นข้อจำกัดของชาวบ้าน ผมคิดว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนคือ มีกระบวนการเรียนรู้ ไปกระตุ้นให้ชาวบ้านลุกขึ้นมาจัดการตัวเอง โดยใช้เวทีแล้วใช้การพูดคุยแล้วก็กฎเกณฑ์ของตัวเองเนี่ยสร้างกฎเกณฑ์ขึ้นมา แล้วก็ นำกฎเกณฑ์นั้นมาปฏิบัติ แล้วก็ วิเคราะห์หาแนวทางที่จะพัฒนา
คือ บริบทของภายนอกนี่ มันไม่สำคัญมันสำคัญอยู่ที่ชุมชนจะรวมตัวกันได้เข้มแข็งขนาดไหนมีความสามารถ ที่จะต่อรองกับเขาได้ขนาดไหนแค่นั้นเอง เพราะว่ามันอยู่ที่ชุมชน นะครับ ถ้าชุมชน ไม่รวมกันตอนนี้แล้วก็ อะไรก็เอาไม่อยู่
จากจุดเริ่มต้นของปัญหาการถูกประกาศเขตอุทยานแห่งชาติทับซ้อนที่ดินทำกินนะคะทำให้คนในชุมชนไทยสามัคคีเริ่มหันหน้าเข้ามาหากัน แล้วก็หาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกัน จนก่อเกิดเป็นสภาเครือข่ายอนุรักษ์ต้นน้ำมูล ซึ่งนี่ค่ะถือเป็นความร่วมมือของคนจากทั้ง 5 หมู่บ้าน ในการแก้ไขปัญหาเรื่องที่ดินทำกินและให้ทุกคนเนี่ยมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ให้ทำหน้าที่ตามสิทธิที่ตัวเองได้รับอย่างเต็มภาคภูมิค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเวลาของชุมชนต้นประชาธิปไตยหมดลงแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ เมื่อสภาพพื้นที่ป่าถูกบุกรุก ความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติบนเนื้อที่กว่า 10,000 ไร่กำลังถูกทำลาย ลมหายใจของป่าชุมชนเขาวงผืนนี้ ก็เริ่มแผ่วเบาลงไปทุกที
ถามว่าพื้นที่ป่าตรงนี้ถูกทำลายมาก่อนถูกทำลาย ถูกตัดถูกลักลอบมาเยอะเลยผมจะให้ไปดูตอเก่าๆนะตอต้นไม้ที่สวยๆโดนตัดไปหมดแล้วไง แต่มันยังมีซากตออยู่
ความหวังที่จะรักษามรดกทางธรรมชาติผืนนี้ไว้ให้กับลูกหลาน คือแรงบันดาลใจให้พวกเขาร่วมกันจัดตั้งคณะกรรมการ และช่วยกันระดมความคิด เพื่อกำหนดบทบัญญัติป่าชุมชน
ในที่ประชุมเห็นสมควรว่าเอาไว้เป็นบ่ครับบ่ให้ยกเลิก ครับ เรา ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะปรามไว้ไม่ให้ชุมชนหรือไม่ให้คนนะครับเข้าไปบุกรุกทำลายป่าจุดประสงค์แรกๆเลยนะครับ เพื่อที่จะ ดูแลรักษาป่า นะครับไม่ให้มีการบุกรุกแผ้วถาง
บทบัญญัติจะช่วยรักษาป่าชุมชนเขาวงได้หรือไม่ การจัดตั้งนครพอเพียงสำคัญอย่างไร ติดตามได้ในรายการชุมชนต้นประชาธิปไตยสัปดาห์หน้าค่ะ